สวัสดีนะคะ ร้านเจ๊ตองตลาดไทซอย 19นะคะ วันนี้ร้านเจ๊ตองลง10 ล้อ2 คันนะคะ รถเล็ก6 คันค่ะ ของในร้านยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากมามาได้เลยนะจ๊ะ ต้องขอโทษลูกค้าที่ซื้อไปทานด้วยนะคะ ทางตลาดไทไม่ให้เราขายนะคะ แม่ค้าของแน่นร้านเลยอยากจะขายให้คนได้ไปกินบ้างก็ขายไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะขอร้องทางตลาดแบบไหน ตลาดไทไม่ให้ขายหน้าร้าน จัดที่ให้เราไปขายแต่เราก็ไม่ได้ตามไปหรอกค่ะ ของที่ร้านเยอะไม่มีคนไปขายอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ต้องขอโทษคุณลูกค้าที่เดินทางมาด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ตลาดไทอนุญาตให้ขายแม่ค้าจะโพสต์บอกให้นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าที่ท่านที่ไว้วางใจแม่ค้านะคะ และร้านเจ๊ตองตลาดไทนะคะ นี่นะคะร้าน แม่ค้าไม่เคยไม่ได้ขายปลีกนะคะ มีปีนี้ราคาที่ตลาดไทไม่ให้เราขายนะคะ ต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านที่เดินทางมานะคะ นี่นะคะร้านของที่ร้านของเราได้จะขายส่งอย่างเดียวนะคะ ของลงวันละ40-50 ตัน จะระบายขายให้ลูกค้าไปทานบ้างก็ไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแม่ค้ารู้สึกเสียใจมากเลยที่ไม่ได้ขายบริการลูกค้าทั้งที่ก็ไลฟ์สดทุกวัน ให้ลูกค้าดูสินค้านะคะ ไม่รู้จะทำเนี่ยฉันเช่นใดเหมือนกันกราบได้อยากกราบเลยค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ คุณลูกค้าขาสวัสดีค่ะ